สวัสดีครับ ช่อง Truck.Sumomax นะครับ วันนี้ก็จะพาไปเอาทรายเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ทรายก็เริ่มหมดสัมปทานนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราพาไปเอาที่สต็อกนะครับ เป็นกองที่เขาสต็อกไว้นะครับ ไปกันเลย เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะครับ ทุกทีเราจะ วิ่งไปเอาฝั่งกกพระ แต่วันนี้เราต้องไปเอา ฝั่ง ถนนสายเอเชียนะครับ ต้องข้ามไป ทรายมันก็ยังพอดูดได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาทำทางเข้าออกของ ไฟแดงมันก็เลย เทคอนกรีตนะครับ เราก็ต้องไปเอาที่สต็อกอีกประมาณ เขาบอกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ กว่าเราจะเข้าไปเอาที่เรือดูดได้นะครับ พิกัดที่เราจะไปมันจะเป็นแยกเขาทองนะครับเลี้ยวขึ้นไปนิดนึงครับ ก็จะถึงเลยอยู่ซ้ายมือ ถ้าใครจะไปก็ตั้งไปที่อู่ช่างเล่ก็ได้ครับ เขาทองครับ อยู่ใกล้ๆอู่พี่เล่เลยครับ เราต้องข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปครับ ไปเอาฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนพหลโยธินนะครับ เดี๋ยว ใกล้จะถึงที่เราเอาทรายแล้ว เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันนะครับปตท.จะมี ปั๊มคู่นะครับ มีสองฝั่งเลยปตท.ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ไปเลยนะครับ เขาทองนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับข้างหน้านี่นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ เหมือนรถจะมารวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนั้นมันเข้าไปเอาไม่ได้นะครับ ไมโครจะมี2ตัวนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเข้านะครับ มีกิโลให้ขึ้นนะครับชั่งได้สบาย ไม่ต้องกลัวนะครับ ขายเป็นตันเหมือนเดิมครับ อาทิตย์ก่อนกองนี้ยังอยู่เลยนะครับแต่หมดไปแล้วนะครับหมดไปกองแล้ว ก็จะเหลืออีก2กองนะครับ รถมาเอาไม่ขาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เนี่ยวนมาต่อหลังพี่เขานะครับ ต่อคิวครับ ไปเราได้ทรายนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกิโลครับจ่ายตังค์